ไปเดินเข้าไหม
แต่เดินเข้าเดี๋ยวถ่ายอีกทีก็ได้ว่านี่อยากได้ โอเควันนี้นะครับ เป็นรายการใหม่ของบอลบ้านๆเป็น เกี่ยวกับอาหารไม่ได้เกี่ยวกับฟุตบอล ไม่ได้เกี่ยวกับอาชีพของใครแต่เป็นเกี่ยวกับว่า เราจะพาไป ริมรสสัมผัสของร้านอาหารที่ทางเราทางเพจเนี่ยคิดว่าอร่อยแล้วก็ work แล้ว match กับลิ้น ของผมแล้วก็ของเจ้าของรายการนะครับ ก็วันนี้จะพามาดู เพื่อนๆน่าจะรู้จักกันหมดแล้วนะที่นี่เป็น เนื้อแท้หนองจอก อย่างที่เราทราบข่าว ทางเนื้อแท้เองทางผู้บริหาร CEO เองบังฟิตเดาหรือบังโตเนี่ย ได้มีการโปรโมท ไปก่อนหน้านี้ไม่กี่น่าจะไม่แน่ใจว่าถึงสัปดาห์หรือยังแต่ว่า เขาเปลี่ยนลูกเล่นเนื้อใหม่เปลี่ยนเกมเนื้อใหม่เปลี่ยน วัตถุดิบ จากแบรนด์หนึ่ง ไปสู่แบรนด์หนึ่งแต่ยังคงไว้ซึ่ง เป็นเนื้อวัวเหมือนเดิม นะและส่วนตัวผมก็ อยากทานอยากลิ้มลองด้วย ก็วันนี้ก็มีโอกาสได้มาเนื้อแท้ที่หนองจอกเดี๋ยวจะมาดูว่าเนื้อแองกัสที่บางโตบอกว่านิ่มกว่าหอมกว่าหรือต้นคลิปที่เขาพูดไว้ว่า ผมไม่สามารถอธิบาย รสชาติเป็นคำพูดออกมาได้เนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้จะมาลองกันเดี๋ยวมาดูครับ
อะไรวันนี้เราพามาหน้าตู้กันว่า ตอนเนี้ย เนื้อเป็นไงมาเราถามกับพนักงานเขาเลย
ครับผม
อันนี้ อันเนี้ยตอนนี้เปลี่ยนเป็น Black Angus ทั้งหมดหรือเปล่า
ครับผมในส่วนที่เป็นเนื้อหน้าตู้นี่เป็นBlack Angus ทั้งหมดแล้วครับลูกค้า
เราได้ข่าวว่ามันตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยใช่ไหม
วันนี้ ใช่ครับจะมีโปรโมชั่นของในส่วนที่เป็นPrime Cut แล้วก็ Special Cut ครับผม
เดี๋ยวผมต้องถามก่อน Prime Cut เนี่ยมันคืออะไรครับ
Prime Cut ก็จะเป็นเนื้อในส่วนที่ดีที่สุดครับผม ส่วนคัดที่มาดีที่สุดในส่วนของวัวครับเป็นตัวต้นๆเลย
อันนั้น special
Special ก็จะเป็นพวก ส่วนที่เราจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ครับผม
อ๋อ ก็อย่าง Prime Cut จะมีพวก
ที่เราเข้าใจก็จะมี ribeye striploin
ribeye T-bone
ใช่ครับประมาณนี้ tenderloin ที่เป็นสันในตัวนุ่ม
โอเค ตอนนี้มาลองคือผมไม่กินประจำอยู่แล้วเป็น ribeye
ๆได้ครับผม
วันนี้เอา
ดูเป็นส่วนไหนดีครับ
อันนี้ ribeye อยู่ชุดนี้ใช่ไหม
ใช่ครับในโซนนี้ ribeye แล้วก็ striploin วันนี้มีอยู่นะครับมีสำรอง
เอา ribeye มาเลือกดีกว่าพี่หยิบให้ผมหน่อย
ribeye ได้เลยครับผม
เลือกหน่อย แล้วก็เดี๋ยวเรามา มาเลือกเนื้อกันนะ ว่าจะกินแบบไหนส่วนตัวก็ชอบแบบว่าที่มันแทรกมันดูเรามาดูว่ามีอะไรบ้าง
ด้านนี้น้ำหนักจะเท่าๆเกือบๆเท่าๆกันหมดเลยนะลูกค้า
วันนี้เรามานี่ครับส่วนที่เราจะผมชอบกินนะก็เป็นริบอายอันนี้มาดูครับอันนี้น้ำที่สังเกตได้จากเดิมเนี่ย
ริบอายทั้งหมดเลยที่ลูกค้าเลือกมา
มันใหญ่ขึ้นมา
ใหญ่ขึ้นครับผมเพราะว่าเราต้องการให้ลูกค้าบางท่านที่ต้องการทำเป็น
ชิ้นใหญ่ขึ้นใช่ไหม
medium rare หรือ rare เงี้ยตอบโจทย์เลยชิ้นใหญ่ๆหนาๆเงี้ย
ที่ราคาเนี่ยมันแพงขึ้น เมื่อก่อนเนี่ยมาเนี่ยมันเจอชิ้นละ800 900 บาทอันนี้มาเป็นพันกว่าบาทเนี่ย
ครับผม
มันแพงกว่าเดิมเยอะหรือว่ามันแค่น้ำหนักเยอะขึ้น
ด้านนี้จะเป็นเรื่องของน้ำหนัก
น้ำหนักใช่ไหม
เรื่องของราคาผมว่า ขึ้นมาไม่เยอะมาก
ไม่เยอะมากใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วอย่างถ้าแต่เดิมที่มันกินเนี่ยมันไซส์มันน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ประมาณ350กรัมครับ
350แต่ตอนนี้คือ
ใช่ 500กรัมครึ่งกิโลเลย
500 กรัม500 กรัมครึ่งกิโลใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนี้ถ้าเป็นชอบอันนี้ไม่เอ็นนะ
ครับผมตัวริบอาจจะไม่มีเอ็นอยู่แล้ว
ถ้าลายที่ชอบวันนี้
มันเยอะมันน้อยลูกค้าเลือกได้เลย
ก็ได้ งั้นน่าจะเป็นตัวนี้
ชิ้นนี้นะฮะ
เป็นชิ้นนี้แล้วกัน
ได้ครับผมเดี๋ยวผม
โอเคก็ความสุขที่ชอบกินก็เป็นขอเป็นมีเดียมแร
ได้ครับผม
ไม่เอามีเดียมนะมีความเป็นมีเดียมแรนะ
อันนี้เดี๋ยวต้องแจ้งให้ทราบครับในส่วนของเนื้อหน้าตู้จะมีค่าบริการย่างอีก100 บาท
ครับ
และนี้จะบวกเพิ่มไปในของส่วนที่เป็นเครื่องเคียงด้วยอีก2อย่างครับ
ได้ครับ
โอเคครับ
โอเคครับนี่มา
ตามไปที่
เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นไงครับ
โอเค
ชิ้นนี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับผม
ไม่บางผมเคยเจอเคสหนึ่งนะในโซเชียลเขาบอกว่า
ครับผม
เขามาทานเนี่ยแล้ววันนั้นน่ะเนื้อมันเหนียว
อือฮึ
เนื้อมันเหนียวแล้วเหมือนกับว่าเขาเรียกพนักงานมาแล้วพนักงานโอเคที่จะเปลี่ยนให้ซึ่งอันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงครับเขา
ใช่ป่ะคือสมมติถ้าบางไม้ผมแล้วผมทานแล้วผมเอ้ยพี่มันเหนียวอ่ะเปลี่ยนได้ไหม
ยินดีเลยครับลูกค้าถ้า
อ๋อ
สมัยก่อนเนี่ยสมัยก่อนที่ผมไปกินตั้งแต่ตอนนั้นเปิดที่เดอะมอลล์นะ
ใช่
อ่า
สุกเกินเขาก็เปลี่ยนให้แต่พอช่วงหลังก็อาจไม่รู้ยังได้อยู่หรือเปล่า
เปลี่ยนให้ใช่ป่ะอ๋อ
และอันนี้แล้วก็แล้วแต่เคสด้วยนะ
แล้วแต่เคสนะ
ครับ
ใช่แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอะเรายินดีเปลี่ยนให้อยู่แล้วลูกค้า
อ๋อถ้ามันเหนียวจริงๆ
แล้วเนื้อที่
ใช่เหนียว
สุก
ต้องพิสูจน์กันว่ามันเหนียวจริง
จริง หรือความสุกเกินที่ว่าลูกค้ารับไม่ได้เลยเนี่ยเรายินดีเปลี่ยนให้เปลี่ยนชิ้นใหม่เลย
ความสุข อ่า ยินดีเปลี่ยนให้
แล้วที่นี่
อ๋อ
มีท้าลูกค้าต่อยไหม
อ่าสาขาเราไม่มี
ยังไม่มีนะ
ผมไม่มีครับผม
วันนี้คงไม่ได้เห็นว่าบางยูนุชไปต่อยพนักงาน
<laughs> ไม่ผมถามบางเขาว่าผม
เนื้อแท้นะ
ได้
จะอ่านโซเชียลแล้วเจอใช่อ่านโซเชียลแล้วเจอ
ได้ครับ
ใช่เพราะว่าที่ท้าลูกค้าต่อยก็นี่แหละของเนื้อแท้นี่แหละ
สาขานี้
<laughs> แต่ไม่ใช่สาขาเราแน่นอน
ไม่ใช่อากาศดีนะไม่ใช่แบบนะ
ไม่ใช่สาขานี้ไม่ใช่สาขานี้โอเคครับ
โอเค ถ้าไงเราก็ชมกันเนื้อตรงนี้ต่อไปครับ
ครับ
อันนี้เราอีกเมนูหนึ่งที่เราสั่งไปก็มี ต้มแซ่บนะ ต้มแซ่บ ต้มแซ่บเรามาดูว่าเราได้ พอเรากับต้มแซ่บบ้านๆกับต้มแซ่บที่ใช้เนื้อแองกัสถ้าเปลี่ยนเขาเปลี่ยนทั้งระบบอันนี้จะเป็นต้มแซ่บเนื้อแองกัสเหมือนกัน เดี๋ยวลองชิมแล้วก็ดูว่ามันอร่อยแค่ไหน
อันนี้ของที่ บางโตเคยบอกไว้ว่าแกชอบแบบสไตล์โบราณ เขาเรียกอะไรขนมถ้วยใช่ไหมบางบ้านเราเรียกขนมถ้วยไม่รู้ชื่อทางการเขาเรียกว่าอะไรนะกะทิหรืออะไรสักอย่าง ที่บางโตบอกไว้เนี่ยแกชอบที่จะ ให้ layer ของกะทิเนี่ยมันเยอะกว่าเขียวๆข้างล่างคือใบเตย หรือเปล่าไม่รู้นะผมก็ไม่รู้
ไม่รู้
<laughs> เขาเรียกว่าอะไร แต่จะชอบที่จะให้กะทิมันแน่นกว่าส่วนของข้างล่างเพื่อเวลาผิวสัมผัสเวลาทานเนี่ย คือบางโตก็จะเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองนิดนึงนะฮะเพราะว่า เขาต้องเอา main หลักเป็นเขาถ้าเอา main หลักเป็นคนส่วนมากเดี๋ยวรสชาติมันจะไปยังไงไม่รู้เดี๋ยวเรามาลองดูสิ อร่อย สำหรับผมนะคนอื่นผมไม่รู้ มันเค็มๆมันๆไม่
อร่อย อร่อย แค่หน้ากล้องหรือเปล่า โอ้ยกล้องผมบ่นไม่เอาละ
<laughs> อร่อยอร่อยครับมันเค็มแล้วก็ไม่ใช่หวานโดดแล้วมันก็ออกมันตอนปลายมีนัวผสมนิดๆมันไม่หวานโดดขึ้นมาเหมือน บางที่เนาะที่เคยทานแต่ว่าแล้วแต่คนชอบนะแต่ส่วนตัวผมชอบแบบนี้นะเป็นรู้สึกถึงความเข้มข้นของกะทิมาก่อนแล้วค่อยรู้สึกถึง layer ใบเตยข้างล่าง มาได้เลย
Ribeye Angus ครับผมความสุก medium rare แต่นี้ตรวจสอบความสุกก่อนได้นะ
โอเคครับ
เดี๋ยวลองหันเลย
โอมัน
นี่เราก็เดี๋ยวมา test ความสุกก่อนว่าผ่านไหม ริมริมมาริมริมหน่อยริมเลย
สั่งเข้าไปว่า medium rare ไหม
medium rare
อันนี้คือ ได้ไหม
ดูให้มันจะยังไม่ชัดเพราะว่าริมริมใช่ไหมมันจะสุก
อ๋อริมๆอ๋อต้องเป็นริมๆใช่ไหมบังโอเค
เราต้องดู ไม่ต้องดูตรงกลาง คือไม่อยู่ โอเค
โอเค
พอได้อยู่
ไม่ใช่ก็ medium ใช่ไหมบังโอเคครับขอบคุณมากครับ
โอเคถ้าความสุกประมาณนี้ก็คือก็อยู่กึ่งกึ่ง medium rare ครับไปจะไป medium
ไม่เดี๋ยว
แต่ยังพอได้อยู่
ถ่ายแล้วบัง
เดี๋ยวลองชิมว่าความสุกเราได้ไหม มีภาพจะย้อนแสงนิดหน่อยไม่เป็นไร เน้นกิน
เอาเนื้อเข้ากล้องก่อนนะเอาเข้ากล้อง
นี่ครับ
ใกล้ใกล้ใกล้ไหมใกล้ใกล้ไหม
อันนี้ดูได้เลยนะนี่นะชิมละจิ้มเกลือนิดนึง
Feeling เป็นไงฮะกับเนื้อเก่ายังรู้สึกยังถ้ายังไม่รู้สึกทานอีก
จะมีกลิ่นเนื้อนี่ที่ชัดกว่า
อืม ยังไงอะกินเนื้อชัดกว่าผมไม่ get
มันจะมีกลิ่นเนื้อมันจะมีกลิ่นของมัน
เอกลักษณ์ของมัน
ใช่ครับมันจะ ไอ้นี่กว่าตัวอันเก่า
อืม
แล้วความนุ่ม
นุ่มกว่า
รู้สึกได้ว่านุ่มกว่า
อืม
นี่ความสุขที่เราสั่งไปเป็น มีเดียมแร แต่ก็จะไปแรนิดๆแต่ว่ายังพอได้อยู่ไม่สุกมากไปก็ถือว่าโอเคครับ
อืม ข้างในต้องเป็นสีชมพูข้างนอกสุก
จะนี่นิดนึงแต่นี่ก็กำลังอร่อย
คือ standard นี่คือกับเกลือเลยไม่ต้องใส่ซอสใส่มัสตาร์ดใส่อะไร
นะ
ถ้าคนที่เขาเล่นเนื้อแบบใช่นี่ใช่ป่ะอืม
ถ้าเอาอันนี้มากินกับ
แต่คนไทยต้องซอสมะเขือเทศนะ
เราทำมะเขือเทศบางตัวเห็นเขาคงน้อยใจนะกูอุตส่าห์เลือกเนื้อมาขนาดนี้มึงกินกันไม่เป็นอีก
คนไทย <laughs> เอาแองกัสมาแต่แล้วแต่คนนะบางแล้วแต่คนนะเออแบบบางคนชอบมะเขือเทศอืม
ต้องกินเกลือ ส่วนใหญ่จะต้องถ้ากินเนื้อแบบนี้จะรู้
อืม
เพราะกินกับซอสอย่างน้อยเขา
รสชาติเนื้อหาย
เพราะว่า ถ้าเป็นเชฟที่อื่นเนี่ยถ้าเราเทซอสเนี่ยเขาเดินมาถามนะเป็นเมืองนอกนะ
อืม
เฮ้ยเราทำอะไรผิดอะไรไม่ได้เปล่าอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าต้องกินเกลือพอหรือไม่ต้องกินเพียวๆเลยแต่กับเกลือก็อร่อยเกลือที่ใช้ก็เกรดดีด้วย
อืม อืมอืม
โอเคแล้วมาลองให้บางจุนชิมบ้างว่าชอบไหม
เมื่อกี้ทานไปแล้วเดี๋ยวผมจะลองบ้างนะฮะส่วนตัวเนี่ยผมไม่ใช่ขาเนื้อ นะแต่ว่าไม่มีความชำนาญเรื่องเนื้ออะไรเท่าไหร่ เอาว่าให้มัน อร่อยก็คือโอเค ฮะเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่ามันยังไง เขาบอกจิ้มเกลือใช่ไหม
จิ้มเลย
อ่าไม่รู้เค็มไหมเปล่าบิสมิลลาห์ อืมเค็มเกลือ
มันให้แตะไปดิ
เอามาไหมเค็มกินไม่ได้เกลือ
ได้ครับ
โอเคโอเคบัง กำลังดีนะครับ
เนี่ยแตะแตะแบบนี้เจียวพอ
อืม เมื่อกี้จิ้มหายไปครึ่งนึง ความดันขึ้นแน่เลย เอาใหม่อันนี้แบบไม่จิ้มอะไรเลยเมื่อกี้พลาด อ่า อันนี้แบบไม่จิ้มอะไรเลยนะฮะ
เรียว
อืม มัน พอเราเข้าไปแล้ว มันถึงจะรสชาติมันถึงออกมา ใช่เข้าไปแล้วรสชาติถึงออก แล้วก็มีกลิ่นตอนเข้าปาก นะครับ ตอนแรกผมยังไม่ได้กลิ่นนะมีกลิ่นตอนเข้าปากแล้วก็ รู้สึกมันไม่ใช่สู้ฟันเลยแต่ว่ามันมี texture ในการเคี้ยวมันไม่ได้เข้าไปแล้วแบบอู้ละลายขาดเลยอย่างนั้นไม่ใช่ มันมีอะไรอะครับแต่ผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแต่มันมีอะไร ในแองกัสเนี่ย นะฮะ อร่อยอร่อย บาง ซอสนี่เป็นไงวะ เค็ม
ขอมันหน่อยดิ บรรยากาศร้าน
นี่มันเป็นมีเดียมมันสุกไป
สุกไปเหรอ
ให้มันสุก
เอาแล้วถ้าเราโวยตอนนี้จะได้กินใหม่
ฮะ
ถ้าเราโวยตอนนี้ เอาไม่ได้แล้ว
สงสารเขา
เพราะเรา say yes ไปแล้วใช่ไหม
กลัวเขาโดนหักตังค์
<laughs> อ๋อเขาต้องโดนหักหลังไอ้คนนี้ยากใช่ไหม
ไม่รู้ว่าโดนหักเราจะต้อง คงหักแหละมั้ง
อืม
งั้นโดนไปหักเชฟ
พี่หันให้นิดนึงเลย ใจไป
อืมอร่อยว่ะ ชอบนี่อ่ะ มันเหมือน แตงกวาดองอ่ะไม่รู้ใช่ป่ะนะ
อะไรเลยค่ะปาก
เออมันไม่ใช่ชีสที่เหมือนแตงกวาดองอ่ะ ลองชิมดิ ออก ไอ้พริกไทยแบบจ๋าเลยอะนะ
เหมือนที่เราชอบกินแบบของอินเดีย
มาซาล่า
เขากินกันเป็นแบบนี้
ใช่ไหม เอออร่อยอ่ะผมชอบอ่ะ ไม่อร่อยว่ะ
แล้วก็เรียบร้อย บางทีดูก็ซัดไปหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วครับก็อันนี้เป็น EP แรกของรายการนี้นะครับ ก็ ดูว่า EP ต่อไปนี่
จะไปที่ไหน
เราจะไปไหนจะไปที่ไหนหรือว่าจะมี EP เดียวต้องดูก่อนว่า งบการกินข้าวเราหมดหรือยังเพราะตอนนี้ยังไม่มีสปอนเซอร์
ใครมีร้านแนะนำ
ใครมีร้านแนะนำก็เดี๋ยวฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยว่าให้
เออ ทิ้งมาในคอมเมนต์
ไปรีวิวไหนหรือว่าอยากชวน นักบอลคนไหนอยากมากินข้าวกับเราอะไรเงี้ย ก็ติดต่อนัดวันมาได้เลยเราไปถ่ายกัน ก็สปอนเซอร์ไหนจะเข้าก็ เข้ามาได้แล้วนะตอนนี้รออยู่ เพราะตอนนี้เดี๋ยวไม่มีตังค์ไปจ่ายค่าแรงค่าตัวพิธีกรเขา โอเคครับเดี๋ยวให้พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ